สวัสดีครับพี่น้องท่านป้องปายท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน มื้อนี้ช่อง Sawai ฟรีสไตล์ จะพาไปชมบรรยากาศที่ตลาดจุดผ่อนปรนช่องอานม้า อำเภอน้ำยืนเด้อพี่น้องป้องปาย ไปเบิ่งกันเลย
พักคือเก่าบ่ เปิดแล้วบ่ด่าน เปิดด่านแล้วเด้นี่ เขมรมากินอันนี้ละ นี่มีแต่แมงเต็มรถอยู่นี่ ขนแมงลงมานี่ แมงโก้
แมงโก้
ใส่ละบักหอย แมงหอย
นี่
มื้อนี้มันมีหอยบ่มื้อนี้ พุ้นน่ะ เขมรกำลังลงมา บ่มีจักคน มีแต่เขมร <laughs> ด่านมีคน มีแต่เขมร ทยอยไปทยอยมากันนี่นะ
เอ๊ะ มันจะระเบียบหนทางมันเลย
กินบักแกล้ม น้ำดื่มเยอะแยะเลย กระแรม กระแรม กระแรม
เลือกบรรยากาศเลย
อากาศกำลังดี บ่ฮ้อน บ่หนาว พุ้นน่ะ รถขนแมง แมงโก้ มีแต่หมากงาม เบิดแล้วบ่ เอาซื้อมาซะก่อน ตัวนั้นเปียกมันแหล่ไปแล้ว ตัวนั้นเปียกจนจำนะ ต้องสดๆ ใช่ไหม
ไปเอาเจ้ากินบ่ย่างเลย
อันมักกินคือแต่ก่อนน่ะ โอ้ย มักอยู่แต่ก่อน คือเหมือนชอบมากเลยบักม่วง
มันลุยกันคู่แรงคู่แรง ย่างเอาไปหันเขาเอาอยู่
แม่นอยู่ อ่อนๆ อยู่มันบ่
มันอยู่ไผอยู่มัน ย่างบ่เฮ็ด
กำลังลงมา
กำลังลงมาเฮือน พุ้นน่ะ เต็มกระตาอยู่ ได้แล้วบ่เนี่ยกิน
พักกันลงมาเช้า
เห็ดบดอ่อนๆ
อาจารย์ให้อยู่ดามอยู่หัวนี่ นี่มันปลา
ไหน
เจ้าที่อยู่ด้านนี่ นี่มันปลาอยู่เลย ที่สายโน่นสายนี่
บ่ได้ก็บังหันไหม
โอ้ย
บ่ผู้หญิงบังหันนะ
โอ้ย น้อยใหญ่นี่หัวปูมัน ไอ้ที่
ได้หยังล่ะหันเลยฮะ
เอาไปยังล่ะยาสูบ เอาไปยังล่ะ
ได้แต่ยาสูบมันบ่แนวแซ่บ เขาว่าเอาเห็ดก็ไปแกง
แล้วสิเอาเห็ดเอาหาว
เอายาสูบไปกินแล้วติ แมงโก้ แมงโก้
นี่สดนี่
สดๆ ใหม่ๆ เลยตัวนี้
ครับ
แล้วล่ะเห็ดบด บ่มีจังได๋อยู่นี่
เฉยๆ อ่ะนะ
จะปึกอึ
เอาเห็ด
หัวมัน โอ้ย บักอึ บักอึ บักอึน้อย มันหัวมัน บักอึน้อย บักอึน้อย แมงโก้ แมงโก้ มะม่วง มะม่วง โลละ 6 บาทบ่ ถุงละ 100 ละ 100 เห็ดบดอ่อนๆ หลายเนาะ
จ้า จ้า
ใหม่สดจากขอน
จ้า
หมากขามป้อมบ่
มะขามป้อม
ขามป้อม ขามป้อม มีแต่คนหัวหยองๆ มาถ่ายอยู่ กำลังจันมุม จันมุมอยู่ หัวกระเทียม หัวกระเทียม หัวหอม หัวหอม ใช่ล่ะ อยู่ซ้าย สดจากขอนอยู่บ่ สดๆ จาก
เอาอยู่ดีล่ะ นี่จะไปอีก
ของแท้อยู่บ่ ถุงละ 100 ขึ้นบ่
ถุงละ 100 ค่ะ
นี่สั่งเอา
สั่งเอาก็ได้ครึ่งกิโล 100
ใหม่สดจากขอน เห็ดบดอ่อน
ๆ ใหม่จากรถสดจากขอน
ช่องอานม้า ช่องอานแซะ
บ่เลย บ่เลย แล้วก็สิมาตกแนวนี้
เอากี่กิโลคะ เอาโลนึงไหม
ปลาไหล
เอาอยู่บ่ บอกเรื่องเห็ดนั่นน่ะ
เอาครึ่งโลก็ได้จ้ะ
โล 200
เดี๋ยวไปขายอยู่หั่นล่ะ มาเพิ่ม
อาหารป่าเยอะแยะ เห็ดบด กินตอนก็มี กินควนก็มีเต็น กินควนก็มี กินตอนก็มี ครับ บ่ต้องเอาพันธุ์ไปเลี้ยงซะ
โอ้ย เจ้าก็สิบ่เลี้ยง มันยากหมานี่
บ่ทน ผูกล่ามโซ่ไว้เนาะ ปล่อยไปมันกัดคนอยู่บ่ หมาเขาก็ใส่สนามรบได้หมาแนวนี้ ดมดูระเบิด
นอนท่ากิน
อันละเขาฝึกไว้ใส่ในสนามรบ เป็นตาหนักเลย เทื่อละ 60 บาทบ่ มันคือไปคนละทางมานำกันไหม ตอนลงไปง่ายๆ แล่นลง ตอนขึ้นนี่ลากขึ้น บรรทุกน้ำ สินค้าส่งออกจากไทย คือน้ำดื่ม น้ำดื่ม น้ำดื่มกระสิงห์ ตอนลากขึ้นละหนัก ผัก ผักกะเดาก็ส่งออกไปยัง ไอติม ไอติม กะแลม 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 กะแลมกินแล้วเย็น ถ้าบ่เย็นบ่ของแท้ ของปลอม
ของมาแต่ไทยอยู่บ่
ของแท้ หมากม่วง เห็ดบด ยาสูบ รางวัลที่ 1 ก็มีอยู่นี่ วันนี้รวย วันนี้รวยตัวนี้
วันนี้จ่าย พรุ่งนี้รวย
มักตัวใดเลือกเอา
ไป ไปบาดนะ
อยู่ดักไปเลย
รถสุกก็อยากไปเพราะรถสุก เปิดไม่ให้ยังละประตูบอก
เพิ่นน่ะ เขาเจ้าได้ยังแม่กินนมเปรี้ยว เขามักไปได้นมเปรี้ยวมากมาก สิ้น มันรสขนแมง แมงโก้ ยายสายมาว่าบัดนี้ ขายลูกชิ้น ขายนมเปรี้ยว ชื่อร้านยายสายนะ
อยู่ได้บ่ มันอยู่กับไข่นะ
ตลาดไทยบ่ค่อยมีหลายไปทางนี้ เป็นร้านห้างปะล่ะ ลงค่อยจวดอย่างเดียว